เพราะรักครั้งเก่าที่ทำยังไงก็ลืมไม่ลงสักทีพระเอกเรื่องนี้เลยมองน้องนายเอกเป็นแค่ของตายและเป็นตัวแทนที่จะทิ้งขว้างยังไงก็ได้หลงผิดจนได้กลายเป็นไอโบตั้งแต่เปิดเรื่องเลยก็สมควรแล้วมาเติมเกย์กับนิยายเรื่องนี้กันดวงใจจอมปลอมนิยายวายรักโรแมนติกภาคต่อจากเรื่องดวงใจสองตระกูลจากพระรองที่ต้องยอมหลีกทางให้เขารักกันสู่การเป็นพระเอกเต็มตัวและมีนายเอกเป็นของตัวเองแล้วแต่ปมเก่าอย่างรักที่ไม่สมหวังของพระเอกทำให้เขายังมองน้องนายเอกเป็นตัวแทนของคนรักเก่าอยู่เปิดปมมาเหมือนจะดราม่าใหญ่โตขนาดนี้แต่พระเอกของเราโบตั้งแต่เปิดเรื่องเลยเพราะฉะนั้นมันหมีอย่างเราสบายใจได้ว่าลูกเราเสียใจไม่นานแน่นอนเรื่องราวของปรินชายหนุ่มวัยสามสิบห้าปีผู้เป็นเจ้าของโรงพยาบาลสุดหรูที่ไม่เคยลืมอินทัศน์คนรักเก่าของตัวเองได้เลยแม้ว่าอีกฝ่ายจะกำลังแต่งงานและมีความสุขกับชีวิตรักอันแสนหวานของตัวเองก็ตามจนกระทั่งได้มาบังเอิญเจอกับการันชายหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาเป็นหมอแผนกอายุรกรรมทั่วไปในโรงพยาบาลแห่งนี้พระเอกก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายช่างคล้ายคลึงกับคนรักเก่าของเขาเสียเหลือเกินและมองน้องนายเอกของเราเป็นตัวแทนตั้งแต่วินาทีแรกที่พบหน้ากันการกระทำที่ทั้งชอบเข้าหาแต่ก็หลีกตัวออกไปทุกครั้งที่เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคนรักเก่าของตัวเองทำให้น้องนายเอกของเรารู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองเป็นแค่ตัวแทนที่พระเอกจะแวะเวียนมาหาตอนไหนก็ได้และส่วนใหญ่ก็จะมาแค่ตอนเหงาเท่านั้นแต่ด้วยความที่น้องนายเอกของเราเป็นฝ่ายรักพระเอกก่อนและรักเขามากด้วยน้องเลยยอมอดทนและปิดหูปิดตามาตลอดเขาคอยอยู่เคียงข้างพระเอกทั้งเข้าอกเข้าใจและคอยดูแลสารพัดจนกระทั่งวันที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มถลำลึกไปถึงบนเตียงทันทีที่ลืมตาขึ้นมาในตอนเช้าน้องนายเอกของเราก็พบว่าพระเอกได้หายตัวไปแล้วบนเตียงนอนไร้ซึ่งไออุ่นของคนข้างกายเขาถึงได้รู้ว่าแม้แต่ช่วงเวลาแบบนี้พระเอกก็ยังเลือกที่จะทิ้งเขาไปหาคนรักเก่าอยู่ดีนี่จึงเป็นจุดที่ทำให้น้องนายเอกของเรากลายเป็นคนใหม่ทันทีจากคนน่ารักที่คอยห่วงใยพระเอกก็กลายเป็นคนเย็นชาที่ไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับพระเอกอีกต่อให้พระเอกของเราจะคิดได้แล้วก็ตามเรียกได้ว่าใจแข็งพอสมควรเลยแล้วแบบนี้พระเอกของเราจะง้อน้องได้ไหมเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อพระเอกจะง้อน้องนายเอกสำเร็จหรือเปล่าก็ไปตามอ่านกันได้ที่รีดอะไรใครสายอีบุ๊กก็ไปจัดกันได้เลยแต่สำหรับสายฟรีตอนนี้คุณนักเขียนยังเปิดให้อ่านฟรีแบบฟินๆจนจบเรื่องอยู่ลองไปอ่านกันดูนะทุกคน